เจ๊แดงเจอกันนะคะ วันนี้จะพามากินนะคะ นี่เลยค่ะ โตป๊อกกี ต๊อกป๊อกกีต๊อกบกกีไส้กรอกเส้นมันเทศนะคะอ่า ตัวนี้ต้องเวฟนะคะ ในไมโครเวฟอ่าประมาณ นาทีครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างในน้องเนาะ ว่าหน้าตาน้องเขาเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ อันนี้เราก็เคยกินสูตรเผ็ดนะคะ แต่ไอสูตรที่มีเส้นมันเทศเรายังไม่เคยเนาะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวตัดซองขออนุญาตตัดซองก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ย ตัดยากเอาเรื่องอยู่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ตัดยากหรือกรรไกรเราไม่คม <laughs> ไม่รู้ว่าอันไหน อันไหนจริงอันไหนเท็จ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวอะไรอ่ะอ่ะแชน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 หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเวฟกันดูนะคะว่าเป็น โอเค อันนี้เราก็เวฟเสร็จแล้วนะนะคะ ตามเวลาที่เขาระบุเลยนะนาทีครึ่งอ่ะมาดูค่ะหน้าตาน้องเป็นยังไงเอ่ย ว้าว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหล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  ว้าว อุ้ยขออนุญาตดึงให้เสร็จก่อนนะคะ ว้าว อุ้ยร้อนเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆว้า อ่ะ หน้าตาน้องเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ดูนะ โอ้ อันนี้คือเส้นมันเทศนะคะ อุ้ยแต่มันร้อนมากเลยเพื่อนๆว้า คือถ้าเรากินตอนนี้มันแบบคือต้องมีพองอะ <laughs> ต้องพองแน่นอน อ่า เพื่อนๆ ถ้าคนไหนเคยกินก็จะรู้รสชาติเนาะ อ่า แต่อันนี้ตัวนี้เรายังไม่เคยกินนะ ไอ้ที่ว่ามีเส้นมันเทศมาด้วยนะคะ อุ้ยร้อนเอาเรื่องอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ขอชิมแป้ง ต๊อกบกกีก่อนนะคะ อุ้ย ว้าว อืม อืมอร่อย เป๊ะตามสูตรเขาเลยค่ะ เอ่อถ้าใครยังไม่เคยกินนะคะ ให้นึกถึงขนมบัวลอย แป้งที่อยู่ในขนมบัวลอยอะค่ะ แบบนั้นเลย แต่อันนี้เขาก็จะมีความเผ็ดของซอสเขาเนาะแต่บัวลอยบ้านเราเขาจะคือจากกะทิแล้วก็น้ำตาลเนาะ แต่ของเขานี่เขาจะเอามาใส่เครื่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะเผ็ดๆหน่อยเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่พริกที่เขาใส่นะคะ อืม อืมอร่อยคือดี เดี๋ยวขออนุญาตชิมไอ้นี้ก่อนเนาะ เส้นมันเทศ อืม อืม คือเวฟนาทีครึ่งอะกำลังดีเลยเนาะ เดี๋ยวขอแยกกินเส้นมันเทศให้เพื่อนๆดูอ่ะ อืม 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 ถ้าใส่เส้นคือแบบว่า ใส่เส้นต้องแบบถูกใจมากเลยอ่ะคือเส้นคือดีนุ่มอร่อย เส้นเขาจะแบบเหมือนมีรสชาตินิดๆเนาะ อร่อยอ่ะคือดีอ่ะ เอ่อเมนูนี้ถ้าให้สิบนะคะคะแนนเต็มสิบขอให้ สิบเอ็ด <laughs> เพราะถูกใจเนาะเพราะถูกใจขออนุญาตให้เต็มไอ้เกินไม่ให้เต็มเกินเกินเกินสิบนะคะให้สิบเอ็ดแต่เส้นเส้นมันเทศเขาคือดีอ่ะ หืม ทีแรกเราไม่คาดหวังนะ เพราะเคยกินอีกสูตรนึงอ่ะเฉยๆไม่อร่อยไม่ว้าว แต่อันนี้คือดีอ่ะ หืม แต่ว่าเส้นมันให้เขาอร่อยนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยว ปิ่นโตปุกกีกับไส้กรอกแล้วก็เส้นมันเทศยั่วๆให้ดูอีกรอบเนาะ อ๋อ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  อืม อืม ว้าว อืม ผม อืม ร้อนอืม คือน้องอมความร้อนด้วยค่ะ อืมอร่อยคือดี อืมเดี๋ยวให้ดูปกอีกรอบนึงเนาะ เพื่อนคนไหนอยากกินลองตามเออ อร่อย confirm very good very good bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ